ดีค่ะ วันนี้ Maximum Speed นะคะจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศการแถลงข่าวนโยบายด้านมอเตอร์สปอร์ตประจำปี 2023 นะคะของทีม Yamaha Thailand Racing Team นะคะซึ่งปีนี้ Yamaha เขาก็จัดเต็มเลยนะคะได้ผุดโปรเจกต์ระดับโลก ส่งทีมไทย ลุยศึก World Superbike ครั้งแรกนะคะพร้อมประกาศล่าแชมป์ อีกรายการหนึ่งก็คือแชมป์เอเชีย ซึ่งปีนี้จะเป็นสมัยที่ 7 นะคะโดยการส่งเจ้าโฟร์ รัฐพงษ์วิไลโรจน์ลงไปนะคะในรุ่น ในเกมเอเชีย แต่ในส่วนของในรุ่นของ World Superbike เนี่ยเราจะแข่งในรุ่น World Super Sport ซึ่งนักแข่งก็คือสแตมอภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์นะคะแล้วก็เจ้าตรีอนุภาพซามูล ซึ่งปีนี้ตรีเขาจะมาใช้เบอร์ 51 ส่วนสแตมก็ยังใช้เบอร์ 24 เหมือนเดิมนะคะโดยทั้งคู่จะ ใช้รถ Yamaha YZF R6 ลงทำการแข่งขันนะคะ คุณพงศธรเอื้อมงคลชัยนะคะรองประธานกรรมการบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดได้เปิดเผยว่านะคะก็คือหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จอย่างมากในการแข่งขันระดับเอเชีย Yamaha Thailand Racing Team นะคะก็พยายามพัฒนาโครงการ มอเตอร์สปอร์ตอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายผลักดันให้ทีมแข่งประเทศไทยนะคะได้เข้าร่วมการแข่งขันระดับโลก ซึ่งต้องเป็นทีมที่ประกอบไปด้วยบุคลากรคนไทยในทุกส่วนทั้งนักแข่ง ทีมช่างวิศวกรและก็ผู้บริหารนะคะซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของไทยยามาฮ่า ที่ต้องการให้บุคลากรชาวไทย ในวงการมอเตอร์สปอร์ต ได้ เข้าไป สู่วงการมอเตอร์สปอร์ตโลกการส่งทีมแข่ง ทีมไทยเข้าร่วมการแข่งขันใน World Superbike ครั้งนี้นะคะ เป้าหมายก็คือ ในปีแรกเนี่ยของการแข่งขันเนี่ยก็ตั้งใจอยากจะให้มันอยู่ในประมาณ top five ซึ่งมัน การส่งนักแข่งไปมันก็ควบคู่ไปกับการสร้างฐานของทีมแข่งไทย ในยุโรปนะคะ โดยเราจำเป็นจะต้องศึกษาขั้นตอนการทำงานต่างๆจากบุคลากรที่มีประสบการณ์ให้ทีมได้เรียนรู้ เพื่อไม่ให้เราหลงทาง นั่นจึงเป็นแนวทางที่ทาง Yamaha เขา ตั้งใจส่งทีมแข่งไปในครั้งนี้ นะคะในปีที่ผ่านมา Yamaha ก็สามารถคว้าชัยชนะจากการแข่งขันได้ถึง 25 แชมป์ในทุกรายการแข่งขัน ระดับประเทศและภูมิภาคนะคะโดยในปีนี้ Yamaha Thailand Racing Team ก็พร้อมสานต่อความสำเร็จและเดินหน้าผลักดันนักแข่งให้ลงทำการแข่งขันทั้งในประเทศและต่างประเทศ ส่วนแนวทางการพัฒนานักบิดระดับเยาวชน Yamaha ยังคงสนับสนุนดาวรุ่งชาวไทยอย่างไอเดียกิติพัฒน์เขื่อนคำและเอิร์ธธุรกิจบัวผาสองนักแข่งให้เข้าร่วม การแข่งขันในศึกดาวรุ่งยุโรปรายการ Yamaha R3 Blue Cool European Cup 2023 ไอเวทีนี้เป็นเวทีที่สร้างนักแข่งดาวรุ่งของ Yamaha จากทั่วโลก สร้างโอกาสสู่การเป็นนักแข่งมืออาชีพ การเข้าร่วมรายการนี้นะคะ ก็เป็นการเรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลการแข่งขัน ทักษะในการขับขี่ ปรับทัศนคติ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการพัฒนาอย่างยิ่ง โดยจะแข่งขันกันทั้งหมด 6 สนาม ในทวีปยุโรปภายใต้ Support Race ของ World Superbike Championship นี่คือก้าวสำคัญของ Yamaha Thailand Racing Team ในฐานะตัวแทนจากประเทศไทยกับความท้าทายบนเวทีการแข่งขันระดับโลก ภายใต้การผลักดันของไทยยามาฮ่ามอเตอร์ที่ก้าวหน้าสนับสนุนอย่างเต็มร้อยให้กับคนไทยได้ปักหมุดในเกม World Superbike ได้รับการผลักดันจากไทยยามาฮ่ามอเตอร์ประเทศญี่ปุ่นด้วย ขอให้ทุกคนสู้ๆค่ะ